สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่แล้วครับ 2021 มากันแล้วหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้พักผ่อนกันอย่าง เพียงพอที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามา 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับผม
ซีซั่นนี้ปีใหม่เรื่องใหม่มีซีซั่นใหม่ขึ้นมา
ครับ
เราจบเรื่องเว็บไปเรียบร้อยแล้วซีซั่นนี้จะเป็นเรื่องของ Serverless
ใช่ครับ
นะครับเป็นโดยเฉพาะนะครับ episode นี้จะเป็น episode แรกที่คุยกันถึงเรื่องserverless เราจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปนั่งดูว่าเอ๊ะวันนี้ฉันเขียน Application แบบปกติ Legacy App นะครับแล้วก็จะกระโดดมาเป็น serverless ต้องทำยังไง ยากแค่ไหน Microsoft มี support แค่ไหน เหมือนเดิมครับ สไตล์ของพวกเรา Azure ABC ทุกอย่างต้องง่าย วันนี้ผมกับคุณตุ้ยห่างกันนิดนึง
อ่าครับพี่ใช่
นะครับ ตามสถานการณ์นะครับก็
ใช่แล้วครับพี่
อีกครั้งหนึ่งปรารถนาให้เพื่อนๆทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะครับนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ผมลืมแนะนำตัว ผมภูผาเอกวิภาสครับ
อ่า ผมตุ้ยวีรวัฒน์จีนสุขแสงครับผมสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับอ่า
สวัสดีอีกรอบครับ งั้นเห็นที่ขึ้นมาในสไลด์ชื่อ Azure Function เดี๋ยวเรา
อืม
มาคุยกันก่อนคุณตุ้ยว่า เอ๊ะวันนี้เรามีอะไรให้เพื่อนๆดู นะครับ
ได้เลยครับผม
โดยปกติแล้วแอปพลิเคชันที่เราใช้งานกันมา คือเรามีแอปอยู่1แอป
ใช
แอป1 แอป
่
ปกติแล้วก็จะมีโมดูลหนึ่งเรียกว่าเป็น main module
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ main module ก็ไป call ฟังก์ชัน add delete update ก็
อืม
call ไป call มาจะเป็นสปาเกตตี้มั่งไม่เป็นสปาเกตตี้มั่งก็ตามแต่
อ่าครับผม
เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยก็แพ็คอยู่ในแอปแอปเดียวโค้ดเดียวแล้วใส่ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่ง
แอปเดียวถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วก็เต็มที่ก็คือไปเรียก Database ใช้งาน
ใช่ครับ
คุณตุ้ยมี Architecture ไหม
เดี๋ยวผมมีให้ดูครับ อันเนี้ยมันเป็นการดีไซน์แบบ Three Tier Application ก็คือมี
ใช่
Front End มี Back End แล้วก็มี Data Tier เนาะก็คือตัว Database นะครับ อย่างรูปเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ย ก็จะมี User ที่เข้ามาจากอินเทอร์เน็ตเนาะเข้ามาที่ตัว Front End ที่เป็นตัว Virtual Machine เป็น IIS หรือจะเป็นอย่าง App Service ที่เรา ดูกันไป EP ก่อน
คุยกันตอนปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ได้
ซึ่งอย่างตัวนี้เนี่ยมัน work นะมันทำงานได้เป็น Architecture ที่เราดีไซน์ขึ้นมาแต่
ครับ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยดีไซน์อย่างเงี้ย จะบอกว่าเชยก็ได้แหละพี่ เพราะว่าจริงๆมันมี architecture แบบใหม่ๆขึ้นมาเพียบเพื่อรองรับการ ขยายการใช้งานใช่ครับผม
ขยายตัว งั้นก่อนจะพาเพื่อนๆไปดูเรามานั่งคุยถึงปัญหากันนิดนึงก่อนว่าไอ้ปัญหาแบบนี้เรามีแอปแอปหนึ่ง
อืม
เขียนทุกอย่างเป็นก้อนก้อนเดียวกันในเคสนี้บอกว่าเป็น2ก้อน
อ่า
ก้อนแรกคือเป็น landing page ละกันในที่นี้คุณตุ้ยเรียกว่า
ใช่ครับ
front end
ใช่ครับก็จะเป็นหน้า
ใช่ไหม
HTML ที่ทำการ call API ไปที่ตัว backend
ฉะนั้นเพื่อนๆก็นึกภาพว่ามันคือหน้า HTML อันนึงมีปุ่ม add delete insert whatever เข้ามา
อ่าใช่ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะไป call อีกแอปหนึ่ง
ตัว API Server
API อีกตัวหนึ่งซึ่ง
อ่า
API ตัวนี้ก็รับคำสั่งมาแล้วก็ทำตามหน้าที่ที่เงินมานะครับมีตัวอย่างไหมตัวอย่างอันนี้คืออะไรครับ
ครับผม มีครับพี่เดี๋ยวลองดูหน้า ตัวนี้กันนี่เลยอันนี้คือหน้าตัวเว็บไซต์เมื่อกี้ที่เราคุยกันถูกไหมครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้
ก็คือแอปตัวตะกี้ ใช่ไหมมาทำอะไรครับ
นี่ครับ แอปตัวนี้เนี่ยครับจะมีการ list user ที่อยู่ใน database ทั้งหมดออกมาแล้วก็ทำการ add user เข้าไปนะครับ
ก็คือหน้าจอนี้ก็คือจะใช้บอกว่าคือ front end หรือ landing page
ใช่ครับ
มีปุ่มอยู่ 3 ปุ่ม อันหนึงคือ list users ก็คือคลิกไปแล้วมันก็ไป call function ตัวอันที่2 เมื่อกี้
อืมใช่ครับผม
อันที่2เมื่อกี้ไป query database
ดึง database มา
display มาข้างล่าง
ใช่ครับ
add new ก็ตรงไปตรงมานะครับ
ใช่
ก็กด add new แล้วก็ clear user คือ delete ทั้งหมด
ใช่ครับผม
เพจนี้เขียนด้วยอะไรครับคุณตุ้ย
หน้าเพจเนี้ยเป็น HTML ธรรมดาครับพี่ไม่ได้มี stack อะไรมากมายเป็น HTML กับ JavaScript ในการใช้งานนะครับหรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็น
โอเคก็คือ
Angular เป็น React อะไรเงี้ยทำได้เป็น Single Page Application
single page application เป็น static งั้นเราก็มีแสดงว่าพี่ก็มี
ใช่ครับผม
VM ขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม
ติดตั้ง IIS แล้วก็เอาแอปตัวเอาเพจนี้ไปวาง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็มีไอตัวแอปอีกตัวหนึ่งตะเกียที่เป็น layer ที่2 tier 2ที่เอาไว้แอปตัวนี้เราเวลาเรียกเวลามันกดปุ่มอะไรเรียกแต่ก็อยู่ในนั้น
ใช่ครับ
แสดงว่าในเว็บของพี่ก็จะมีเว็บ 2 อัน เว็บอันหนึงคือเพจนี้อีกเว็บอันหนึงคือเอาไว้รันเป็นตัว
ถูกต้อง
API
ใช่ครับซึ่ง API ด้านหลังเนี่ยผมเขียนเป็น
แล้วก็
C Sharp เป็น MVC
เป็น MVC ใช้ Entity Framework
ใช่ ถูกต้องครับ
ถูกไหมแล้วตุ้ยก็จะมีอีกก้อนหนึ่งเป็น Database
ใช่ครับ
ซึ่งในที่นี้ตุ้ยใช้ Azure SQL
ใช่ครับพี่ cost มันถูกมากแล้วมัน provision แป๊บเดียวพี่ไม่ต้อง
ได้
set up เลยเลย นะครับ
แบบนี้คุณตุ้ยเป็น architect อยู่แล้ว คุณตุ้ย work กับลูกค้าหลายเจ้า
อืม
ไอ้แบบเนี้ย ปัญหาหรือเวลาลูกค้าต้องการจะ improvement เพิ่มเติมมันคืออะไรมั่งครับคุณตุ้ย
มันคือการปัญหาแรกเนี่ยที่ผมได้ยินจากลูกค้าบ่อยคือมันสเกลไม่ได้ครับคุณตุ้ยเพราะว่าหนึ่งเลยการสเกลคือการ มีสองแบบเนาะ scale คือ scale out กับ scale up นะครับ scale up คือเพิ่มเครื่องให้ใหญ่ขึ้น
อืม อ่า
นะครับอันเนี้ย VM ทำได้คือ shutdown เครื่องแล้วก็ถ้าใส่ CPU ใส่แรมเพิ่มถูกไหมครับ
อืม
แต่ถ้าเราจะ scale out เนี่ยคือการเพิ่มเครื่องอันเนี้ยต้องมี load balancing ต้องมีอะไรซึ่ง ต้นทุนมันมหาศาลนะครับพี่
โอเค
อืม
ได้ อันที่สองที่พี่เห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
ครับผม
architecture ครับเพื่อนๆ หมายความว่าไอ้แบบนี้เวลาเรามีแอปประเภทแบบนี้เนี่ยเราจะเริ่มคุยถึงเรื่อง architecture ว่าถ้าต่อไปมี load มากกว่านี้ 10 เท่า 20 เท่า 30 เท่า
อืม
นอกจากเรื่องสเกลที่ตุ้ยบอกว่าฮาร์ดแวร์มันสเกลไม่ได้นะครับ คราวนี้ architecture ถ้าอยู่ดีๆทุกอย่างครับ ลองดูนะ ตะเกียฟังก์ชัน add delete insert update อยู่ที่ back end ทั้งหมด แสดงว่าถ้ามี user เข้ามาที่ front end เยอะๆ back end ก็ต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ใหญ่ใน
ใช่
up ถูกไหม
ใช่ครับพี่
up แปลว่าเพิ่มแรมเพิ่ม CPU
ใช่
แต่มันใหญ่แบบ scale out ไม่ได้
ถูกครับผม
ถูกไหมแล้วมันก็จะต้อง relate ว่าถ้าสมมติว่าเป็นมีเครื่องเดียวเครื่องใหญ่ๆ เพื่อนๆก็จะเจอปัญหาต่อว่า ถ้าเครื่องมันพังไปอ่ะก็กลับมาเรื่องของ
อืม
HA
ถูกต้อง
ถูกป่ะแต่ถ้าเราออกแบบ architecture ออกมาที่มันสามารถให้ไอ้ตัวฟังก์ชัน add ที่ต่างนะ อยู่ที่เครื่องหนึ่ง delete อยู่ที่เครื่องหนึ่งและเครื่องที่ 3 ก็เป็น update และเครื่องที่ 4 ก็เป็น add ด้วย ให้มันแตกกระจายไปแล้วเมื่อไหร่ที่เครื่องใดเครื่องหนึ่งตาย
อืม
หรือ add ฟังก์ชันตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งก็ทำงานให้อัตโนมัติ
อืมครับ
ไอ้แบบนี้เรื่อง HA ก็จะหมดปัญหาไปนี่คือเรื่องที่
ใช่แต่ว่าถ้าอันเนี้ยทำเป็นค่า
2 มี
VM เนี่ย cost มันมหาศาลเลยเห็นไหมครับพี่
ใช่ใช่
คือหลายๆเครื่องแต่ว่ามี load balancing อีก มีนู่นนี่นั่นอีกคือแบบโอ้งบบานแน่นอน
กำลังจะบอกว่าปัญหาถัดไปก็คือเรื่อง cost
ถูกครับพี่
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าจะ scale ก็ติดปัญหาเรื่อง cost อีกเหมือนกัน โอเคจริงๆยังไม่หมดนะครับ
ใช่ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอ cost ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ pay as you go pay as you use it ถูกป่ะมันยังไงนะคุณตุ้ย
อื ม ใช่เราขยายเครื่อง สมมติเราขยายเครื่องไปแล้วแบบไม่ได้ใช้อ่ะพี่มันเหลือๆมัน peak แค่ไม่กี่ช่วงอย่างเงี้ย
โอเค
ไอช่วงที่มันใหญ่ๆแต่ไม่มีคนใช้เนี่ยมันเปลือง resource นะครับ
ก็เหมือนกับซื้อเครื่องมันมา แล้วก็ลงทุนไปในอนาคตก่อน
อืม
เผื่อไว้ก่อนว่าจะมีคนใช้ 5,000 คนแต่คนใช้จริงๆ
อืม
2,000
ครับ
ก็เท่ากับว่าเราจ่าย cost จริงๆไป 5,000 แล้ว
ใช่
แสดงว่าไอตัววันนี้session นี้จะต้องมีการนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งแก้ปัญหาเรื่องนี้แน่ๆ
ถูกต้องครับ
อีกอันหนึ่งที่เจอคือปัญหาเรื่อง operation operating ถูกไหมเช่นอะไรมั่งครับ
อ่า ใช่ครับอย่างเช่นการมอนิเตอร์ว่าแอปมันไปตายตรงไหน ตัวไหนที่มัน consume CPU เยอะ
อ่า
หรือว่าไอแอปตัวเนี้ยมัน call ไป API ตัวนี้แล้วมัน latency มันเท่าไหร่ อันเนี้ยพอเป็นในขา VM เนี่ย มันมีวิธีทำได้แหละ แต่ว่ามันค่อนข้างยากในการ integrate นะครับ ซึ่งพอเรามาขยับมาใช้ solution ที่เราจะเสนอให้ดูเนี่ย มันจะง่าย
อ่ะ
นะครับ
ไหนอย่างเช่นลง patch
อืม
ถูกไหมลง port block port security ของเรื่อง
อ่า ใช่
port firewall
ครับ
ยาวอีก backup โอ้
ถูกต้องครับ
ชักเยอะแล้ว นั่นคือปัญหาผมว่าเพื่อนๆก็คงน่าจะคุ้นเคยแบบนี้อ่ะคราวนี้เราไม่ได้มานั่งขายปัญหา
อืม
เรามานั่งขาย
ครับผม
solution และวิธีการจะพาเพื่อนๆบอกว่าแอปพลิเคชันอย่างตะกี้นะ เราจะลากออกมาเป็น serverless ยังไง
ใช่ครับผม
อ่ะ งั้นภาพที่จะเป็น serverless เพื่อนๆจำภาพนี้ไว้นะครับ ต่อไปเราจะพาจากภาพนี้เป็นยังไงครับ
อ่ะดูครับ คล้ายๆเดิมเลยนะ เพียงแต่ว่านี่เลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะพี่ตัวแรกเนี่ยคือ storage account ที่อยู่ใน Microsoft Azure อยู่แล้ว
โอ้ไม่ทันไม่ทันขอกลับไปที่อีกทีได้ไหม
นะครับ ครับผม
เป็น VM VM แล้วก็
อ่า
Database ที่เป็นของ SQL เป็น PaaS
ใช่ ใช่ครับ
มาเป็นยังไงนะครับ
มาเป็น storage account รวมกับ
โอ้
Azure Function
เปลี่ยนเยอะเลยผมกลัวความเปลี่ยนแปลง
นะครับ โอ้ยพี่ง่าย
นะครับ
ง่ายมาก
ลองดูงั้นแสดงว่าเอาอันแรกก่อนจาก VM
ครับผม
ตุ้ยทำไมกลายเป็นเรียกว่า static file หรือ front end แบบนี้มันคืออะไรครับ
อ่ะ ตัวนี้เนี่ย static file หรือ front end ตัวนี้เนี่ย เรา host อยู่ในตัว storage account นะครับ หลายคนไม่รู้ว่า storage account ใน Microsoft Azure เนี่ย สามารถทำเป็น static file ที่เป็นเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ เป็นเราจะตั้งชื่อว่า
อ๋อ
static web นะครับ
มันก็คือ เวลาเราเข้าไปที่บน Azure ครับเพื่อนๆ เวลาเราจะสร้างดิสปก้อนหนึ่งหรือ storage อันหนึ่งเนี่ย
อืม
มันใน Azure มันเรียกว่า storage account
อ่าใช่ครับ
ก็พูดง่ายๆเป็นเหมือน blob storage เอาไว้เพื่อนๆเก็บ FTP เออไม่ใช่ FTP copy ไฟล์ขึ้นไป
อืม
เก็บไฟล์เป็น blob เป็นชิ้นๆเอาไว้ ไอ้ storage account ตัวนี้เราสามารถเอา
ครับผม
static web page เอาไปวาง
ถูก
แล้วมันก็จะให้ URL เรา browse เหมือนเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้เลย
ถูกต้องครับพี่
แค่นั้นมีอะไรยุ่งยากมากกว่านี้ไหม
ใช่ ไม่เลยพี่คืออย่างเมื่อกี้ผมมีไฟล์
ไม่มีนะ
HTML อยู่ใน VM ใช่ไหม
เออ
ผมก๊อปไฟล์ตัวนั้นอะมาแปะปึ้งเสร็จ
ปึ้ง
จบเลย
แล้วก็มาได้ URL มาก็ browse URL ได้เลยเป็น
ใช่
static นั่นแปลว่าเพื่อนๆลองดูนะ รูปก่อนหน้านี้ VM ตัวนั้นนะผมต้องมีแอป 2 อัน
อืม
แอปอันแรกคือเอาไว้วางตัว landing page คือตัว front end คราวนี้แสดงแอปแรกผมฆ่าทิ้งละถูกไหมแล้วก็ก๊อปวิธี
ครับ
migrate
ก๊อปวาง
ง่ายง่ายจัดก๊อปวาง
ง่ายมาก
ได้ URL มาตัวหนึ่งทำเป็น custom URL ได้
ใช่ ใช่
อ่ะงั้นเราจบเรื่องแรก ง่ายๆแบบนี้เลย
ครับผม
เพื่อนถ้าเพื่อนๆสนใจ อันนี้คือ episode ต่อไปเราจะนั่งคุยถึงเรื่องของพวก static เว็บไซต์นะครับ
อ่าครับผม
อันไอ้ลูกศรฟ้าผ่าฟ้าผ่านี่คืออะไรครับ
ตัวนี้เราเรียกว่า Function App นะครับหรือหลายคนคุ้นว่า
โอเค
Azure Function
โอเค
นะครับผมซึ่งตัวนี้มันคือ Serverless Compute ของ Microsoft Azure เรานะครับ
แปลว่าถ้าพี่มีโค้ดสั้นๆ ใช้คำว่าโค้ดสั้นๆ
อืม ครับผม
ถูกไหมครับ ใช้เวลา warm up time น้อยๆ
อืม
พี่สามารถเอาโค้ดอันนี้ไปวางไว้ที่ service อันหนึ่งที่เรียกว่า Azure Function หรือ Function App
ครับผม
ไปวาง Function App ตัวนี้เราไม่สนใจว่าหลังบ้าน Microsoft มีอะไร เอาเป็นว่าฉันมีที่ที่หนึ่งให้เธอวางโค้ดหรือวางคอนเทนเนอร์
ถูกครับพี่ ใช่ครับ ใช่
เสร็จแล้วมันจะให้ URL ขึ้นมาอันหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้ว URL เนี้ย secure สามารถบอกได้ว่าใครเข้าได้ใครเข้าไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ call ได้เลย
ใช่สามารถกำหนดพวก Cost Origin อะไรพวกนี้ก็ตั้งได้ใน Function App เลย
ทำได้เหมือน กัน ได้เหมือนกัน
ครับผม
ส่วนเรื่องปัญหาที่เราคุยเมื่อกี้เรื่องของสเกลเรื่องของ
อืม
cost เรื่องของ maintenance มันเป็นไงครับตุ้ย
จะบอกว่าเรื่องของการสเกลเนี่ยอย่างที่บอกครับมันคือ serverless การ scale ของ Azure Function เนี่ยสามารถสเกลได้ในระดับที่เป็น second ก็คือในระดับที่เป็นวินาที นั่นหมายความว่าใน1วินาทีเนี่ยสามารถสเกลปึ้งขึ้นมาได้เต็มไปหมดเลยนะครับ
นั่นหมายความว่าตัวมันเองเนี่ยเวลามันเจอ workload หรือ front end เริ่ม call เข้ามาเยอะๆ
อืม
ถูกไหมเพราะว่าในเคสนี้ front end เราสบายอยู่แล้วเรา
ใช่
วางไปใน blob blob เนี่ยสามารถรับเขาเรียกอะไรอะ request ได้เป็นพันๆหมื่นๆต่อนาที
ใช่ ถูกต้องครับ
ถูกไหมฉะนั้นแสดงว่าผลลัพธ์ที่ front end มันจะไป call ตัว back end เนี่ยก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ตุ้ยบอกว่า
อืม
front end ก็โตโตได้ยืดหดได้เป็นวินาทีเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องครับผม
งั้น
จริงๆเนี่ยภาพนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักที่เราดีไซน์เท่าไหร่จริงๆอาจจะต้องมีพวก front door พวกอะไรที่เราเคยนำเสนอไปกั้นอยู่ด้านหน้า
อ่า ใช่
นะครับแต่ว่าอย่าง
วันนี้เราเอาภาพให้เห็นก่อนว่า architecture เป็นไง และเวลา move ยังไง
ใช่ครับผม
นะ งั้นแสดงว่า front end จบแล้วนะ เรื่อง static หมดแล้ว
อืม
คราวนี้แสดงว่า back end ไอ้ปุ่ม 3 ปุ่มฟังก์ชัน 3 ปุ่มที่เรามีตะกี้เราจะมาแตกให้เป็นไอ้นี้
ใช่ก็เป็น 3ตัวนี้
นะแล้วก็เป็น 3 ตัวนี้แล้วก็ปลายทางเรายังไม่แตะ database นะวันนี้
อ่าครับผม
เริ่มมาเลยดีไหมตุ้ย
ได้เดี๋ยวผมพาไปดูโค้ดก่อนดีกว่า
ไปดูโค้ดนะไปดูโค้ดกันครับ
ดีไหมครับ อ่า ได้ครับผมตัวโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2เวอร์ชันให้เห็นเลยฝั่งซ้ายนะครับของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น Legacy ผมจะเรียกว่า
ใช่
Legacy แล้วกันนะครับในตัวที่เป็น
ครับ
VM ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือตัวที่เป็น Azure Function
อืม
นะครับ จะสังเกตง่ายๆตรงนี้ครับ ผมจะมีเขียนว่าเป็นฟังก์ชันอยู่ด้านบน
ไหนตรงไหนฟังก์ชันอยู่ข้างบน
นะครับ ตรงนี้ครับมีคำว่า fn อยู่ด้านบน
FN อยู่ข้างบนทางที่ไม่มี
ใช่ครับ
FN ก็คือเป็น Legacy App บอกเพื่อนๆก่อนว่าเห็นโค้ดปุ๊บ ห้ามปิด อย่าพึ่ง เราจะมีวิธีนำเสนอแบบไม่น่าเบื่อ และก็ไม่ลงเทคนิคจนเกินไปเดี๋ยวได้คอนเซ็ปต์แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
งั้นในหน้าจอตรงนี้ซ้ายสุดก็คือตัวโค้ด
ครับ
นะครับ ตรงกลางเนี่ยคือตัวอย่าง source code ของที่เป็น Legacy
ใช่ครับ
ส่วนขวามือเนี่ยคือโค้ดที่ไปที่ฟังก์ชันแล้วนะครับ
ใช่
งั้นลงมานั่งดูกันนิดนึงครับตัวทางด้านซ้ายมือเองซ้ายสุดนะครับพี่ขอดูนิดนึงว่า ในช่องของ Legacy ที่ตุ้ยกำลังเลื่อนอยู่เนี่ยนะครับโค้ดมันเป็นหน้าตายังไงครับ เอาเร็วๆ
ได้ครับ ขั้นแรกเนี่ย สิ่งที่มัน call API เห็นไหมครับ ตัว API URL ตรงเนี้ยผม call ไปที่ตัว Legacy API
ก็คือ call ไปที่
ก็คือตัว VM
tier ที่2 ได้นะครับ
ใช่ครับผมทีนี้เนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมี 3 ปุ่มถูกไหมครับ ผม map 3 ปุ่มเนี้ยมา handle ด้วย 3 ฟังก์ชันนะครับ อันแรกคือ get user ผมก็จะ request ไปที่ user
แสดงว่าไอ้คลิกปุ่มที่ get user ก็คือจะมาทำงานในเนี่ย4-5บรรทัดนี้
อืม ใช่
โอเค เพื่อไปดึงdatabase ออกมาว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล้วก็มาแสดงผลในตารางด้านล่าง
โอเคได้ง่าย
อ่ะ ครับผม อันที่ 2 ก็ add user ตรงไปตรงมา ก็คือเอา user ที่เราใส่ในช่องข้างบนเมื่อกี้ครับ ไปยิงลง database นะครับ แต่เราไม่ได้ยิงตรง เรายิงผ่านตัว API นะครับ
ได้
และตัวสุดท้ายครับ ตัว clear user ก็คือล้าง user ทั้งหมดละ ก็ไปยิงไปผ่าน API แล้วก็ไปล้าง user ใน database
โอเค เพื่อให้เห็นภาพกลับไปดู demo นิดหนึ่งครับ
อ่ะได้ครับ อ่ะ นี่เลย อันนี้คือหน้านี้เลยนะครับ มี list user เห็นไหมครับ ไป list มาปุ๊บ แล้วก็ user ก็จะมาอยู่ด้านล่าง
ได้ ขอ add คำว่า serverless ไปได้ไหม
นะครับ ได้ครับ serverless นะครับ
ครับ
ผม add เข้าไปนะครับ แล้วก็ลองมา list ดูนะจะมีคำว่า serverless เพิ่มมาเห็นไหมครับ
ได้นะครับ clear ก็คือ clear ลบ
ถูกต้องครับผม
ฉะนั้นเพื่อนๆเห็นภาพแล้วว่าแอปของเราเป็นแบบนี้
ใช่
งั้นกลับไปที่โค้ดใหม่อีกทีหนึ่ง
ทีนี้เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เหมือนกันเป๊ะเลยพี่
เหมือนกันเป๊ะเลยไม่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่โค้ดส่วนใหญ่เหมือน
ใช่ครับ
อย่างเช่นถ้าตุ้ยไฮไลท์อันไหนดี
อืม
get user ละกัน
อ่ะ get user จริงๆเนี่ยมันเหมือนกันเกือบหมดเลยครับ อย่างเช่น อันเนี้ยเราเปลี่ยนแค่ตรง ผมเปลี่ยนแค่ตรง path แค่นั้นเองนะครับ
ใช่
กับ URL ที่เราเรียกไปตัวนี้ก็จะเป็น Azure Function
นั่นแสดงว่าในเคสนี้ตุ้ยเขียนด้วย
นะครับ
C sharp
อันนี้เป็น HTML ครับพี่ตัวนี้ อันนี้คือหน้า front end
อ๋อใช่ใช่อันนี้คือตัว front end front end ก็คือแค่เปลี่ยน
ใช่ครับ
front end เพราะว่า ก็ปล่อย point ไปว่าไอ้ตัว back end มันเคสที่ไหน ไปเลขที่ไหน
ใช่
โอเคแล้วฉะนั้น
ใช่ครับ จะเห็นว่าจำนวนบรรทัดเนี่ย130บรรทัดเท่ากันเป๊ะการเว้นวรรคเป๊ะทุกอย่าง
อันนี้เหมือนเป๊ะ เพราะอันนี้เองจริง ๆ เองไม่ใช่โค้ดที่จะรันอยู่บน Azure Function
ครับผม
เพราะอันนี้ตุ้ยจะ copy ไปวางที่ static page
Blob Storage อ่าใช่ครับผม
ถูกไหมอ่ะโอเค งั้นตรงไปตรงมาแสดงว่าตัว landing page modify แค่นี้
ถูกต้องครับ
ก็ง่าย modify URL ไปที่ฟังก์ชันเลยดีกว่าครับ
ใช่ ได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัว user model ก่อน
ใช่
นะครับ ตัวที่เราใช้โมเดลนะครับ
ครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยมันเป็นโมเดลของ O Legacy
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดโมเดลอีกตัวหนึ่งที่เป็นของฟังก์ชันนะครับ เปิดฝั่งนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวฟังก์ชันโมเดล เหมือนกันเลยพี่
เหมือนเป๊ะเลย
แต่อันเนี้ยจริงๆ มันใช้ Database ตัวเดียวกันก็ได้ แต่ผมอยากแยก
โอเค
นะครับ ผมแยก Database ตัวหนึ่งชื่อว่า user กับ Database ตัวหนึ่งชื่อว่า user fn นะครับเผื่อท่านใดไม่คุ้นการเขียน
โอเคเพื่อให้แยก
Database แบบนี้เขาเรียกว่า Code First นะครับโดยใช้
ครับ
Entity Framework
อืม
เข้ามาช่วยใช้งาน ก็สามารถที่จะทำให้เขียนโปรแกรมได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
เดี๋ยวซึ่ง episode ต่อไปเราจะมีการพูดถึงเรื่องนี้
นะครับ
หลักๆที่อยากให้เพื่อนๆเห็นก็คือว่าตอน
ถูกต้อง
declare database ใช้งาน database โค้ดเหมือนกัน
ใช่ครับ user model ก็ตัวเดียวกัน
เหมือนกัน เลย ใช้เหมือนกันไม่มีปัญหาแสดงว่าเราไม่ต้องใช้ความพยายามมากนะในการที่จะเปลี่ยน architecture ของเราให้มาเป็น
ใช่
serverless ในแบบ the way ของ
ถูกต้องครับ
Microsoft เป็นอ่ะเรื่องโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู code structure อีกนิดนึง
ได้
นะครับ ตรง O Legacy เห็นไหมครับ อันนี้คือ structure ของ MVC ที่เราเคยเห็นกันคุ้นๆกันนะครับ
ใช่ครับ
มีโฟลเดอร์โมเดลเหมือนกันก็คือโมเดลตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับ ส่วน Azure Function นะครับ นี่เลยเหมือนกันคล้ายๆกันเลยเห็นไหมครับ เป็น C Sharp เพียงแต่ว่า Azure Function เนี่ย เราจะแยกฟังก์ชันพวกนั้นนะออกมาเป็นคลาสแยกต่างหาก3 คลาสก็คือคลาสละฟังก์ชันละ
โอเค อ่ะ ได้
นะครับ
งั้นกลับไปดูของตัว Legacy ของเก่าของเราก่อน
ได้ครับ
จะทำให้เพื่อนๆเห็นว่าโค้ดเนี่ยมันแปะอยู่ที่เดียวกันหมด
ใช่ครับ Legacy เนี่ยผมใช้เป็นชื่อว่า
ถูกไหม
name controller เนาะเพราะว่าเราใช้เป็น
ใช่
API controller
ครับครับ
นะครับ
อ่า
ก็จะมี 3 ฟังก์ชันอยู่ในนี้เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยมี get user นะครับ ก็ไปดึงข้อมูลจาก database ทั้งหมดละ
ก็คือไอ้ปุ่มแรก ถูกไหมก็คือปุ่มแรกก็คือทำงานตรงนี้ไอ้ปุ่มที่ 2นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ ปุ่มที่ 2 ก็คือการ
ตัว post
add user เข้าไปนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็ capture จากสิ่งที่ user input เข้ามาล่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป
ก็ทำงานตรงนี้และอันสุดท้ายก็คือเคลียร์
ใช่ครับผม
คราวนี้เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าโค้ดมันเหมือนกันจริงๆลองดูโค้ดที่เราแยกไปเป็นฟังก์ชันนิดนึงครับ
ได้ครับ จะเห็นว่ามี 3 ตัวเหมือนกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมย่อ legacy ออกก่อนเนาะ
ครับ
อันแรกก่อนเลย add user นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เหมือนกันเลย
ใช่
ข้างบนนี้คือเราไปดึง
คือ
ตัวสิ่งที่ user input เข้ามานะครับ มันอาจจะต่างกับตัว API นิดหน่อย แต่ว่าวิธีการเขียนของฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
ก็คือก๊อปจากซ้ายมาขวาได้
นะครับ
แต่คราวนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำต่อก็คือว่าพอโค้ดเดิมใช้งานได้ปุ๊บเนี่ย
ใช่
โค้ดเนี่ยจะต้องคอยรับพารามิเตอร์ที่มัน pass มาจาก Azure Function
ใช่ครับพี่
เพราะ Azure Function มันจะเป็นตัว pass parameter มาให้ ซึ่งตรงนี้ก็คืออยู่ในพวกrequest body
ใช่
ถูกไหมครับ request body ประมาณ ไฮไลท์ให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งประมาณช่วงแรกใช่ไหม
ใช่ครับอย่างตรงนี้ จริงๆเนี่ยมันแค่ 3 บรรทัดเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้ผม capture ทั้งแบบ get request แล้วก็ post request ก็เลยยาวขนาดนี้
ได้ งั้น
ซึ่งอันนี้เป็น template ที่เวลาเรา generate ผ่าน Visual Code นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้
เพราะว่า Visual Code เองเนี่ยพอเราบอกว่าเราจะเขียนโค้ดกับ Azure Function มัน
อืม
pre-build อันนี้มาให้เลย
ใช่
โอเคยิ่งง่ายใหญ่นะครับ
ง่ายสุดๆครับพี่
ลองขอดูอีกสักฟังก์ชันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ ฟังก์ชันต่อไปเนี่ย พอเราไม่รับพารามิเตอร์อย่างเช่นการ get user นะครับ อันนี้คือการ add user เนาะ
ครับ
อย่างการ get user เนี่ยมันง่ายมากเลยครับ ก็คือตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับ 3 บรรทัดดูนะครับ ตรงนี้ 3 บรรทัดนะครับ ตรงนี้ 3 บรรทัดเหมือนกัน เขียนเหมือนกันเลย
อืมโอเค ได้ งั้นแสดงว่าก็แค่หลักๆ แล้วผมก็เอาโค้ดเก่าของผมเนี่ยที่เป็นฟังก์ชันแยกออกมาแปะเป็น Azure Function ทีละอันทีละอัน
ใช่ ถูกต้องครับ
แบบนี้เหมือนเป็น microservice แล้ว
ใช่ครับพี่
ถูกว่ากลายเป็นว่าผมได้รูปกลับไปที่ architecture อีกที
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ถ้ากลับไปที่ texture เราจะเห็นว่าเนี่ยเรามี 3 ตัวแหละ
มาแล้วตะกี้ตุ้ยมีอันข้างบนก็คือตัว add list
ตัว list แล้วก็ตัว clear
เออแล้วก็ clear อ่ะเรียบร้อย
ครับผมซึ่ง
เออ
พอมันแยกเป็น microservice คือมันก็ทำงานแยกจากกันโดยอิสระตรง
ได้
พอตัวบนมันโหลดหนักก็สเกลไปตัวบน ตัวล่างทำงานหนักก็สเกลตัวล่างไป โดยที่มันจะไม่ไปกระทบตัวอื่น
ได้ เสร็จแล้วตุ้ยก็ deploy อันเนี้ยเข้าไปใน Azure Function ไหนขอดูใน
อืม ถูกต้องครับผม
Portal ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตัวเว็บไซต์ที่สำเร็จก่อนแล้วกัน
นี่คือ deploy เสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ จะเห็นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมครับ เป็น web core Windows อันนี้คือเป็น blob
เออ
ถูกไหมครับ
คือ core นี้คือเพจอันเนี้ยตุ้ย copy ไปวางบน static page ของ Blob Storage เรียบร้อย
อืมใช่ ครับ
โอเค
ถูกต้องครับ เหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกัน
โอเค
นะครับ นี่ผมไป list user มา เดี๋ยว user ก็จะมาโผล่เห็นไหมครับ เป็น Azure Base Camp Function
อ่า
นะครับ อย่างผม add ไปเป็น serverless ใช่ไหมครับ add new user ปึ้ง แล้วผมก็กด list นะครับ serverless ก็มา
จะให้เพื่อนๆเห็นว่า database คนละอันกัน คนละตัวกันไม่เราไม่ได้โม้นะครับ
ถูกต้อง
ก็คือเป็นแบบนี้คนละอันกันจริงๆอ่ะได้ฉะนั้นทำงานได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ครับผมอ่ะ กลับมาดูหน้าตาของ Azure Function กันดีกว่านะครับ
ใช่
ถ้าหลายคนที่เคยดูตัวที่เป็นApp Service ของ EP ก่อนเนี่ยหน้าตา
ครับ
setting เนี่ยเหมือนกันเลยครับพี่
ครับ
อ่ะลองเข้ามาดูนะครับ มี browse
มี stop start ได้
มี stop มี URL ทุกอย่างเหมือนกัน
เหมือนเดิม เราไม่เสียเวลาดูตรงนี้ละเพราะว่ามี
อืมใช่ครับ
URL ได้ custom URL ได้ ไม่ต้องสนใจเรื่อง URL Microsoft take care ให้หมด เพราะเป็น
ใช่
serverless เป็น PaaS จริงๆ
ใช่ครับมาดูตรงหัวข้อฟังก์ชันดีกว่า
ไปดูตรงฟังก์ชัน ครับ
นะครับ ตรงฟังก์ชันเนี่ย เรามีฟังก์ชันอะไรบ้าง มันก็จะมา list อยู่ในนี้เห็นไหมครับ
ก็ 3 ตัวที่ตุ้ย deploy ไป
ใช่
จากโค้ดเข้าไป เดี๋ยวเรื่องวิธี
ใช่ครับ
deploy เดี๋ยวเราว่ากันคราวหน้านะครับ
อืม
แต่เอานี้เพื่อนๆเห็น architect ก่อนว่าฉันก็ copy โค้ดมาแล้วก็แบ่งโค้ดเป็นฟังก์ชันย่อยๆ
อ่า
แล้วแต่ละฟังก์ชันก็จะให้ URL ของใครของมันของใครของมันมา
ถูกต้อง
เอา URL ตัวเนี้ยไปอัปเดตตัว
ถูกต้องครับ
landing page แล้วของมาใช้งานได้
ใช่ อันนี้ยังพี่สังเกตตรง trigger นะครับอันนี้คือเป็นแค่
อืม
HTTP trigger นั่นหมายความว่ามันทำตัวเองเป็นเว็บ API ซึ่งตรงนี้ในการ trigger ครับ มันมีการ trigger ได้หลายรูปแบบมาก อย่างเช่นที่มี
เออ
queue มี Event Hub มี IoT Hub พี่สามารถที่จะมา implement ตรงนี้ได้เลย
นั่น
นะครับ
กำลังบอกว่าถ้า message ที่ต่างนะวิ่งเข้ามาที่คิว
อืม
หรือมีคน write data สักที่ที่หนึ่ง
ใช่ครับ
และให้มันไปสะกิดเอาฟังก์ชันนี้ทำงาน
อืม
เหมือนทำ webhook เลยนะ
ใช่พี่โดยที่ว่าพี่ไม่ต้องเปิดมันรอตลอดเวลานะครับ
ได้เลย ใช่ และที่สำคัญที่สุดโมเดลของตัว Azure Function น่ะมีหลายแบบหมายความว่าเมื่อไหร่ที่มันไม่ถูก
ถูกต้อง
call เรียกใช้มัน shutdown มันเอง
ถูกครับพี่
แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์
ใช่ซึ่ง
แล้วเมื่อไหร่ที่เรียกอีกทีหนึ่งมันเปิดเข้ามาเลยปะ
เปิดขึ้นมาเลยไหมอยู่ที่ tier ที่เราใช้
โอเค
นะครับ แต่ว่าตัว Azure Function เนี่ยผมบอกการคิดเงินคือมัน ถูกมาก
เออ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งบางโปรเจกต์เนี่ยถ้าเรา implement ขึ้นมาเราแทบไม่เสียตังค์อะครับพี่ เพราะว่ามันมีfree tier ให้ตั้ง 1 ล้าน gigasecond
ได้นั่นแสดงว่าเวลาเราคิดไปเป็น
นะครับซึ่ง
consumption เนี่ยหมายว่าถ้าโค้ดของเราสั้น แล้วมันทำงานแค่เสี้ยว millisecond มันก็คิดตังค์แค่นั้นแหละ
ใช่ครับพี่
พอเสร็จปุ๊บ ถ้ามัน standby อยู่อีก 10 นาทีไม่มีใครเรียกมัน มันก็คิดแค่เสี้ยว millisecond ที่มันทำงาน
ถูกครับผม
ถูกไหมนั่นคือ concept ว่าค่อนข้างชัดเจนไหนตะกี้แอปเรา demo เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผม่ว่าเพื่อนๆ
ใช
น่าจะเห็นภาพแล้วว่าวิธีการ
ถูกครับผม
migrate concept ของ Azure Function เป็นยังไง ขอกลับมาที่บทสรุปสไลด์นิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับพี่อ่ะ
นะครับว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าใช้แล้วเนี่ยใช้อะไรบ้าง
ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกครับมันสามารถสเกลได้ที่ระดับวินาทีอะ
ครับ เออ
คือลูกค้า request เข้ามาเยอะๆ มันก็สามารถสเกลตัวเองได้
สเกลง่าย
นะครับซึ่งสเกลเนี่ยมันก็จะมี cap ที่แบบค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงมันเป็นวิธีเริ่มต้นง่ายๆสำหรับคนที่อยากใช้งาน serverless
ง่ายสุดแล้วล่ะ ก็ง่ายอย่างที่อธิบายเนี่ยประมาณ
ใช่
20 นาทีเนี่ยรู้ทราบ
ใช่ครับ ซึ่งภาษาที่ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัว
C#
C Sharp ก็ได้นะครับ ใช้ PowerShell ก็ได้ นั่นหมายความว่าพี่สามารถทำ automation ได้นะอะไรที่เป็น
ภาษาอื่นได้ไหม
ได้พี่ตัว JavaScript อย่างเงี้ยพี่ก็ทำได้นะครับ Node.js ก็ใช้ได้
ภาษายอดนิยมทั้งหลายแหละใช้งานได้หมดนะครับ
นะครับ ใช่ถูกต้องครับผม Python ใช้ได้เลย
ได้
นะครับ
ประหยัดตังค์
อืม ถูกต้อง
cost efficient แน่นอนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือมัน
ใช่
work กับ Azure Service อันอื่นอย่างที่ผมบอกเรื่องของไอ้คิวตะกี้ไป
ใช่
นะครับ ผมว่าวันนี้เพื่อนๆมองเห็นภาพแล้วคุณตุ้ยนะครับว่าเวลา
ครับผม
Azure Serverless จะไปยังไง เรามี Azure Function ข้อดีเป็นยังไง วิธีการ migrate เรื่อง architecture ของแบบเก่า แอปแบบทุกอย่างอยู่ในก้อนเดียวกัน เอามาให้มันสเกลได้แบบ Azure Function เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ผมว่า EP ไม่ใช่ ต้องบอกว่าซีซั่นนี้น่าสนใจเรื่องของ serverless เดี๋ยวเราตามกันต่อไปมีไม่กี่ EP ครับ แล้วเราสุดท้ายเพื่อนๆจะเห็นภาพ end to end ว่าจะไป serverless เป็นยังไง microservices architecture เป็นยังไง
ใช่ครับ
แล้วก็ง่ายๆ สไตล์ Azure ABC Camp เนี่ยครับ
บอกเลยว่าปีนี้ครับพี่เรามีอะไรสนุกสนุกมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูกันเพียบเลยนะครับ
ได้ ได้ งั้นขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ